ยางปัดน้ำฝนบางคนอยากจะซื้อมาเปลี่ยนเองแต่เปลี่ยนไม่เป็นวันนี้เรามีวิธีเปลี่ยนมาให้ท่านดู วันนี้เป็น Toyota Revo นะคันนี้ ก็นี่ครับซื้อมาใหม่ๆเลยเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดู ทำไมต้องเปลี่ยนเหรอบางคนถามทำไมต้องเปลี่ยนพี่ มันหมดหน้าฝนแล้วช่วงนี้เนาะแต่หน้าหนาวมันก็จำเป็นจะต้องใช้เหมือนกันบางทีหมอกเหมิกลงเนี่ย ต้องเอาไปปัดใช่ต้องเปลี่ยนไว้ดีแล้วบางคนเปลี่ยนหน้าฝนก็ดีแล้วแหละแต่หน้าหนาวก็สำคัญเหมือนกัน ใช่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนเนาะ นี่เลยแล้วก็ดึงออกมาเอ๊ะลืมต้องหาอะไรมาลองหน่อยเดี๋ยวผมหาเน่เป็นพลาสติกก็ได้มาลองไว้หน่อย เพื่ออะไรเดี๋ยวท่านจะเห็นเองเวลาเราแกะออกมาเนาะนี่ครับผมดึงปุ๊บ ดึงเจาะอย่างนี้ แล้วมันก็จะออกมาแล้วนี่ ไง ลองอะไร ลองเหล็ก ไม่ลองได้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนปัดน้ำฝนนะเปลี่ยนกระจกอีกบัดนี้ แล้วก็เอาอันใหม่มาเนี่ยอันใหม่มามันจะเป็นอย่างนี้เนาะเราก็ดึงลงอย่างนี้เนี่ยสลักให้มันอยู่กับตัวที่เราจะใส่ทำมุมปึ๊บอย่างนี้ เพื่อจะเอาไปใส่เนาะ การใส่ก็ไม่ยากครับเสียบเข้าไป จะมีล็อกอยู่ข้างบนนี่ พอเกี่ยวเสร็จปุ๊บดึงสักทีหนึ่ง เท่านั้นก็เป็นการเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนเรียบร้อยแล้วใครๆก็เปลี่ยนเองได้ครับผม ซื้อมาใส่เองได้แล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ร้านครับถูกๆ200-300ก็เปลี่ยนเองได้ คลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเอาไปทำกันได้คุณผู้หญิงท่านใดที่อาจจะอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเปลี่ยนง่ายๆครับผมฝากไว้คลิปนี้ไปละ